แม่ หอยลิ่นเพียบเลยเว้ย เอาไปกินดีกว่ามั้งเนี่ย เดี๋ยวไปทำกินดีกว่ามั้ง เอาไปกินดีกว่า อยากกิน อุ้ย หลุด อุ้ย มีเยอะนะ เห็นกล้ามไหมที่มันงอกออกมาเนี่ย คือเวลาเขาหาปูอะ บางคนก็เอาไปทั้งตัว บางคนก็เอาไปแต่กล้าม หักกล้ามมันไป ไว้ต้มกิน แล้วก็ปล่อยให้มันโต แล้วกล้ามมันจะงอกมาใหม่ เนาะ ขาเขิมมันงอกมาใหม่หมดเลยนะ แต่นี้ตัวมันเล็กนะ ผมไม่ได้มาหาปูนี้ ผมมาหาหอยนางรม เรียบร้อย โอ้ย ดูตัวนี้ เอาเรื่อง โอ้ ใหญ่เกิน หนีบขวดน้ำแตกเลย
แตกเหรอ
โอ้ย ลูกกล้ามมันนี้ เอาเรื่อง หอยนางรม ใหญ่ไม่มาก อันนี้น่าจะใหญ่อยู่ แต่แบบกำลังเคืองๆ อุ้ย เสียงมันก็นี่อยู่ ได้อยู่ นี่อีก หอยเยอะ อันนี้ก็หอยนี่หว่า สองตัว นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตัวเล็ก โอ้โห หมดแรงแล้วว่ะ นี่จะอ้วนนะ ตามันลึก มีไงก็ว่าน็อต โอ้โห ทั้งนั้นเลยที่ตีนเนี่ย เพียบ
เห็นหลายๆคนแม่งชอบพูดว่าขอบคุณทุกคำดูถูก กูก็งงไปขอบคุณทำเหี้ยอะไรคำดูถูก ใครจะขอบคุณคำดูถูก กูคนนึงแหละไม่เคยให้ราคากับไอ้คำถอยๆพวกนั้นเลยนะเว้ย แรงขับเคลื่อนของชีวิตคืออะไร คือกำลังใจ คำสอน